วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมผมก็จะมาทำการรีวิวแอดออนนะครับซึ่งแอดออนที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมมีชื่อแอดออนว่า World Break นั่นเองนะครับผมหรือให้เรียกง่ายๆก็แอดออน Attack on Titan นั่นเองซึ่งเดี๋ยวก็ไปโหลดเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายนะครับก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับเป็นแอดออนของ Minecraft บนมือถือนะครับอ่ะก็เหมือนเดิมเลยครับผมหลังจากที่เราลงแอดออนอะไรเสร็จสรรพนะครับก็ให้เลื่อนมาตรงพวกหมวดหมู่ไข่นะครับนี่โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีไททันอะไรบ้างนะครับผมในแอดออนอันนี้นะครับโอเคส่วนของเพิ่มเติมเนี่ยเหมือนจะมีแค่แบบดาบของเจ้าอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติเหมือนเดิมนะครับผมโอเคเรามาเริ่มจากอันแรกนะครับอันนี้นะครับผมมันก็จะเป็นแบบอ่าเขาเรียกอะไรนะเป็นหุ่นไม้ใช่ไหมที่แบบว่าเอาไว้ให้พวกแบบอ่าหน่วยสำรวจเอาไว้ซ้อมอะไรพวกนี้นะครับผมในการฆ่าไททันนั่นเองนะครับเนี่ยมันจะเป็นที่เอาไว้ซ้อมเฉยๆนะอ่าประมาณนี้นะครับผมอันนี้จะแบบไม่ได้เป็นไททันอะไรนะเนี่ยก็คือแบบเอาไว้สอนเอาไว้แบบอะไรพวกนี้นะฮะประมาณนี้นะครับผมเป็นที่ซ้อมฆ่าไททันนั่นเองนะครับอ่ะตัวต่อไปนะครับก็คือไททันเอ่อยูมิวฟิตนะครับไม่ไม่แน่ใจว่าใช่ยูมิวหรือเปล่านะหรือว่ายูมีผมสับสนระหว่างชื่อของสองตัวละครนี้อยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอเรียกว่ายูมิวแล้วกันนะอ่ะยูมิวฟิตนะครับผมนะผมไม่แน่ใจนะว่าชื่อเรียกว่าอะไรนะผมกำลังงงเรื่องชื่ออยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอเรียกว่ายูมิวเนาะโอเคตัวนี้นะครับก็จะเป็นอ่ายูมิวฟิตนะครับผมก็จะเป็นแบบไททันบรรพบุรุษนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับโหตัวโคตรใหญ่นะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไททันตัวนี้นี่สูงประมาณอ่าสองร้อยสี่สิบเมตรใช่ไหมคือแบบตัวใหญ่มากทุกคนดูดิตัวแบบอย่างใหญ่อ่ะเออโอ้โหอลังการงานสร้างมากนะครับผมนะนี่ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมนะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเอ่อไททันบรรพบุรุษตัวนี้เนี่ยเอ่อมันมีความสามารถอะไรหรือเปล่านะเพราะว่าทางผู้พัฒนาแอดออนเขาไม่ได้บอกนะคือแบบว่าเขาปล่อยคลิปมาแล้วก็ให้เราไปโหลดเล่นเฉยๆนะเขาไม่ได้อธิบายเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับตัวแอดออนอันนี้ของเขาเลยนะครับว่ามันทำอะไรได้หรือเปล่านะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะเสกให้ดูเฉยๆนะครับนี่ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะคือแบบโหตัวใหญ่มากนะทุกคนดูดิตัวโคตรใหญ่เลยอะผมเสกมาแล้วรู้สึกมันแบบฝืดๆเลยทุกคนดูดิแหลกๆเลยอะนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวให้ดูแบบรอบๆก่อนนะครับนี่ก็จะมีแบบโครงกระดูกด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับอะไรประมาณนี้นะคือบินไปดูสูงๆไม่ได้นะมันจะแบบอ่าหลุดระยะนะครับผมมันต้องดูใกล้ๆนะครับผมนะช่วงประมาณนี้แหละช่วงหน้าอกนะครับผมนะนี่ประมาณนี้นะแต่ถ้าแบบขึ้นมาสูงอีกไหมมันจะหายไปนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะครับผมก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวผมขอแบบทำการ คิว เอส อี ก่อนนะคือแบบเสกตัวเดียวนี้แบบรู้สึกได้เลยว่าแบบมันค่อนข้างที่จะอืดหรือว่าแหลกเลยนะครับผมนะโอเคต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นเอ่อไททันมหึมาของเอเรนนะครับนี่ก็หกสิบเมตรนะครับผมซึ่งอยู่ใน Minecraft นี่ผมไม่แน่ใจว่าเอ่อถึงหกสิบเมตรหรือเปล่านะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคือเท่มากเลยนะผมชอบมากเลยของเอเรนเนี่ยในร่างเอ่อไททันมหึมานะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคือแบบเท่มากนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับเอาแล้วฝนมาตกทำไมเนี่ยโอเคครับผมต่อไปนะครับตัวนี้เนี่ยฮะ มันอ่านว่าอะไรอ่ะไอตัวนี้นี่คุ้นๆแต่ผมนึกไม่ออกว่ามันเป็นไททันอะไรเดี๋ยวเราลองเสกมาดูก่อนนะ เนี่ยคุ้นๆมันใช่ไททันบรรพบุรุษเหมือนกันไหมตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมจำไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าไม่ได้ดูไททันนานแล้วนะครับเออแต่คิดว่าน่าจะเป็นไททันบรรพบุรุษเหมือนกันปะ เอออันนี้ไม่แน่ใจนะ นะครับผมนะแต่ว่าจะเป็นตัวเล็กๆนะครับผมประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นไททันตัวใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันนี้นะครับผมของ add-on นะครับผม นี่ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เลย นะครับ เอาเอายังไงเนี่ยถูกกับเอเลนไหมเหมือนจะไม่ถูกกันใช่ไหมน่ะวิ่งเข้าไปใส่เลยนะครับผม นี่เอเลนก็จะมีแบบเสียงคำรามด้วยนะครับผมนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับผมตัวนี้ก็เป็นอ่าไททันอ่าบรรพบุรุษเหมือนกันใช่ไหมชื่อว่าอ่าฟรีด้าใช่ไหมเออถ้าจำไม่ผิดนะชื่อฟรีด้านะครับตัวนี้ นี่แล้วแบบผมชอบแอนิเมชันตอนแบบว่าเสกมามากเนี่ยแบบค่อยๆซูมออกมานะครับประมาณนี้และสรุปตัวนี้นี่แบบว่าใช่ไททันบรรพบุรุษไหมทุกคนอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเออเนี่ย แต่ว่าไอ้นี่นะผมจำได้ว่าเป็นไททันอ่าบรรพบุรุษเหมือนกันนะครับผมน่าจะเป็นไททันที่แบบพ่อเอเลนไปฆ่ามาใช่ไหมไอตัวสีขาวๆเนี่ย นะครับผมนะเออผมเองก็เริ่มงงแล้วว่าแบบถ้าเรียงตามไทม์ไลน์หรือว่าเรียงตามแบบไททันเนี่ยตัวไหนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผมเองก็งงๆเหมือนกันนะครับผมนะเอาเป็นว่าช่างมันละกันนะครับผมโอเคต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นไททันมหึมานะครับแต่ว่าจะไม่ใช่ของเอ่อเบอร์ทรูธหรือว่าของเอ่ออาร์มินนะจะเป็นแบบไททันน่าจะไททันในกำแพงปะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะหรือไม่ก็เอ่อไททันที่แบบเอเลนเสกออกมาใช้ต่อสู้อะไรพวกนี้นะครับผมนะ เออประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้คุณผู้ชมเองก็เห็นไปแล้วนะครับผมในเวอร์ชันที่แล้วนะครับหรือว่าคลิปที่แล้วนั่นเอง นี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นเอ่อไททันก้างปลานะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัวนี้ผมไว้เอ่อตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับนะ โอเคต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเบอร์ทรูธเบรลทรูธนะครับผมเบอร์โท <laughs> เป็นไททันที่แบบว่าผมเรียกหลายชื่อมากตัวนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับไททันหกสิบเมตรนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่หน้าตาก็เท่อยู่นะเออ นี่ฟันสวยจังไปทำฟันร้านไหนมาเนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่ละนะครับ นี่ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับพวกเอ่อไททันมหึมานะครับผมจะไม่ถูกกับเอเลนนะถ้าเกิดอ่ามันเจอเอเลนเนี่ยมันก็จะแบบเดินเข้าไปหาเลยนะครับนี่เห็นไหมคือมันจะเดินเข้าไปหาเลยเอาง่ายๆนะครับโดยส่วนมากนะในเอ่อแอดออนไททันในแอดออนอันนี้เนี่ยจะไม่ค่อยถูกกับเอเลนนะคือถ้ามาเจอเอเลนมันก็จะวิ่งเข้าไปต่อสู้กับเอเลนเลยนะครับเนี่ยอย่างเช่นเอ่อไททันบรรพบุรุษตัวเนี้ยนะเห็นไหมเออตัวฟีด้านะก็เข้าไปสู้นะครับ เนี่ย ตัวเอ่อเบอร์โทสก็เข้าไปสู้นะครับก็คือแบบเกือบทั้งหมดเลยที่อยู่ในแอดออนนะครับผมก็จะไม่ถูกกับเอเลนนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นไททันมหึมาของอาร์มินนะครับนี่ก็เป็นร่างที่แบบว่าหลังจากกินเอ่อเบอร์โทสไปแล้วนั่นเองนะ เนี่ยคือแบบดูไม่ค่อยแบบมีกล้ามมีเนื้ออะไรเลยนะแต่คือมันหกสิบเมตรเท่ากันนะ เนี่ยดูดิ เนี่ยตัวมันเท่ากันนะ เห็นปะ ประมาณนี้นะครับไอ้นี้ที่แบบอามินดูเตี้ยกว่าเพราะว่าไอ้นี่นะเนี่ยเบอร์โทสมันยืนบล็อกสูงกว่านะครับแต่จริงๆมันตัวเท่ากันนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมตัวมันเท่ากันนะแต่ว่าอามินจะดูผอมกว่านิดนึงนะฮะ บอกแล้วให้กินข้าวเยอะๆนะครับ อ๋อแล้วอามินกับเอ่อไอ้นี่ไม่ถูกกันด้วยนะ เบอร์โทสนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้นะอ่า นะครับแล้วก็ไอ้ไททันในกำแพงเนี่ยก็มาหานะครับมันจะไปฆ่าใครวะน่ะ อ้าวทำไมมันตีกันเองแล้วเนี่ย สรุปคือมันไม่ถูกกับใครไม่ถูกกับอามินใช่ไหม อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะไม่ถูกกับอามินนั่นแหละนะครับผม โอเคตอนนี้คือแบบมันสู้กันมั่วตัวหมดเลยนะ โอเคเดี๋ยวแบบขอแบบทำการ คิว เอส อี นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูตัวที่เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้หรือว่า แอดออนอันนี้ดีกว่านะครับนั่นก็คือ ไม่ไททันก้างปลานะครับผมหรือว่าเอ่อไททันเอเลนในร่างบรรพบุรุษนั่นเองนะครับผมนะแต่ผมขอเรียกว่าไททันก้างปลาแล้วกัน นะครับนี่ก็เป็นอะไรประมาณนี้เลยนะครับโคตรเท่นะแต่ว่ามันต้องดูต่ำๆนิดนึงนะมันขึ้นไปดูสูงๆไม่ได้นะมันจะหลุดแน่ไหม โอเคเดี๋ยวแบบผมซูมไปให้นะครับ โคตรเท่นะครับผมนะแต่ว่าไม่สามารถที่จะเสกแบบพวกอ่าไททันหกสิบเมตรออกมาได้นะ เนี่ยมันเอาไว้เสกออกมาดูเฉยๆนะครับเฮ้ยหรือว่าเสกได้ เฮ้ยเสกได้ทุกคนผมนึกว่าเสกไม่ได้นะ ใช่ไหมนี่ไงเอเลนเสกออกมานะครับผมโอเคต้องขออภัยนะครับก่อนที่ผมจะมาทำคลิปผมไม่ได้สังเกตไงผมนึกว่ามันเสกไม่ได้นะ เฮ้ยเอเลนเสกออกมาได้นะครับนี่โคตรเจ๋งนะครับผมนี่ เป็นไททันมหึมาที่เอเลนเสกออกมานะครับก็ไอตัวนี้นะเนี่ยตัวนี้นะครับผมนะ โคตรเท่นะครับผมมันมองหน้าไม่ชัดว่ะทุกคน อยากให้ดูแบบ หน้าชัดๆปึ๊บเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ เห็นไหมทุกคน จะพยายามแบบเข้าไปใกล้ๆอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บได้ไหม อึ๊บโอเค นี่นี่ก็จะเป็นหน้าตานะครับก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่เราก็จะมีแบบไททันมหึมานะครับที่เอเดนเสกออกมาด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับไททันทั้งหมดใน แอดออน World Break นะครับผมอาจจะไม่ได้มีอะไรแล้วเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อดาบนะครับผมจากอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิตินะครับก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้เหมือนเดิมนะ ก็เป็นแค่ดาบเฉยๆนะครับ นี่ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับแอดออนอันนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยที่สนใจก็โหลดไปเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวลิงก์แอดออนก็จะอยู่ในคำอธิบายนะครับก็ไปโหลดเล่นกันได้นะเป็นแอดออนของ Minecraft บนมือถือเลยนะครับผมอ่ะถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดนะครับผมหรือว่าผมตกหล่นอะไรไปหรือว่าไม่ได้รีวิวอะไรไปหรือว่ารีวิวอะไรมั่วไปในคลิปนี้หรือว่าแอดออนอันนี้นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดนี้ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะครับผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับก็คลิปนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย